นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง ไปนั่งข้างหน้านาเซียไปนั่งข้างหน้าลูกจะได้เห็น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูไฟตา
อืม
ดับดับ
นั่งกับป้ากันนะนั่งกับลุงโอนั่งกับลุงโอแล้วไปนั่งกับลุงโอแล้วไป เออนี่กระโดดลุงโอลูกเออ เสียนั่งลงนะเสียนั่งลง น้องรถ นั่งก่อนนั่งก่อนนะเสียนั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลงเออ เออมันได้มันได้
อ่า
เออ ไม่อีแม่มันก๊อปหมดทุกอย่างนะแม้ตอนพับขึ้นเสืออ่ะ
ยกเว้ย เออ
แล้วมึงจะพับแย่งเนี่ย พับแล้วไปความแตกต่าง โอ้ยอีโมนี่เนาะ
เที่ยว เที่ยวกันเลย เอายูมา
โอ้ยตายเจ้าแล้วหูน้ำตาไหล
เป็นโชว์เล็กๆแต่ประทับใจมาก
ไม่เข้าใจค่ะ ถ้าเป็น reproduct ก็จะขายแถวพัทยา199
โชว์นี้นะ กูให้เลย1,500กูจ้างเลยวะ
โอ้ โอ้ย
เอากวาดลงไปเลยค่ะ
โอ้เขามีห้องเขากวาดไปเตอเออนะเออนั่นหนูเออ
ไม่เดี๋ยวมันลื่นทำอย่างนี้เดี๋ยวมันลื่นดอกไม้มัน นี่นะ